การจัดการความรู้นะคะ มีลำดับขั้นตอนของความรู้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงนะคะ ข้อมูลดิบหรือตัวเลขต่างๆ ที่ยังไม่ได้ผ่านการแปลความ สอง สารสนเทศ คือข้อมูลที่ผ่านกระบวนการประมวลผล วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการและตัดสินใจ มีบริบทซึ่งเกิดจากความเชื่อ สามัญสำนึก หรือประสบการณ์ของผู้ใช้สารสนเทศนั้น โดยมักจะอยู่ในรูปแบบของข้อมูลที่วัดได้หรือจับต้องได้ สาม ความรู้ คือสารสนเทศที่ผ่านกระบวนการคิดเปรียบเทียบ เชื่อมโยง กับข้อมูลอื่นนะคะ จนเกิดเป็นความเข้าใจ และนำไปใช้ประโยชน์ในการสรุปและตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่จำกัดช่วงเวลาค่ะ และสุดท้ายนะคะ ปัญญา คือความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวตน ก่อให้เกิดประโยชน์ในการนำไปใช้ค่ะ แนวคิดการจัดการเรียนรู้นะคะ มีกระบวนการและวิธีที่หลากหลาย ซึ่งขึ้นอยู่กับองค์กรนะคะ จะนำรูปแบบใดไปประยุกต์ใช้ แต่ประเด็นที่คล้ายกันคือ มุ่งจัดการความรู้นะคะ ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรสูงสุด นากะและทากุชิ นักจัดการความรู้ได้มีการนำเสนอให้จำแนกความรู้ที่มีอยู่ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ความรู้ที่ฝังอยู่ในคน เป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ พรสวรรค์หรือสัญชาตญาณของแต่ละบุคคล ในการทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆ เป็นความรู้ที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดหรือลายลักษณ์อักษรได้ง่าย เช่น ทักษะในการทำงาน งานฝีมือ หรือการคิดเชิงวิเคราะห์ บางครั้งจึงเรียกว่าเป็นข้อมูลแบบนามธรรม สอง ความรู้ที่ชัดแจ้ง เป็นความรู้ที่สามารถรวบรวมถ่ายทอดได้ โดยผ่านวิธีต่างๆ เช่น การบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทฤษฎี คู่มือต่างๆ และบางครั้งเรียกว่าเป็นความรู้แบบรูปธรรม เมื่อเปรียบเทียบความรู้ทั้งสองเพศของคนหรือองค์กรต่างๆ พบว่าความรู้ฝังลึกมีมากกว่าความรู้ชัดแจ้ง จึงสามารถนำไปเปรียบเทียบได้กับโมเดลภูเขาน้ำแข็ง มีส่วนที่โผล่เหนือน้ำคือความรู้ชัดแจ้ง และส่วนที่อยู่ใต้น้ำคือความรู้ฝังลึก เมื่อเข้าใจสภาพของความรู้ดังกล่าวแล้ว จึงควรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากความรู้ฝังลึก เป็นความรู้ชัดแจ้งให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดความรู้และประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร ความรู้สองประเภทนี้จะเปลี่ยนสภาพสลับปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา บางครั้งความรู้ที่ฝังลึกก็เปลี่ยนเป็นความรู้เด่นชัด และบางครั้งความรู้ชัดแจ้งก็เปลี่ยนไปเป็นความรู้ที่ฝังลึก เรียกว่าวงจรการจัดการความรู้ไม่รู้จบ แสดงความสัมพันธ์ดังภาพนี้ค่ะ จากแผนภาพพบว่าสาเหตุที่โรงเรียนหรือองค์กรต้องพยายามดึงขุมความรู้ของสมาชิกในโรงเรียนหรือองค์กร เพื่อนำความรู้นั้นมาปรับใช้ ให้สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นนวัตกรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่โรงเรียน โดยมีรูปแบบในการสร้างและแลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้รับความนิยม โมเดลหนึ่งเรียกว่าเซกิโมเดล ซึ่งโมเดลนี้เริ่มนำเอาระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดการความรู้ในองค์กร โดยมีรูปแบบโมเดลดังนี้ค่ะ จากแผนภาพที่ผ่านมานะคะ สามารถสรุปเซกิโมเดลอย่างง่ายตามแผนภาพดังนี้ค่ะ S คือส่งนะคะ E คือสกัด C คือผนวก และ I คือผนึกค่ะ การจัดการความรู้ต้องเกิดจากความเชื่อของทุกคน ว่าการจัดการความรู้จะนำไปสู่ความสำเร็จขององค์กร กล่าวคือทุกคนในองค์กรมีเป้าหมายเดียวกัน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จนสามารถสร้างคลังความรู้ขององค์กรได้ โดยภาพกว้างนี้สามารถอธิบายได้ด้วยโมเดลปลาทู ซึ่งมีการจัดการความรู้เป็นสามส่วน เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน ส่วนแรกนะคะ ส่วนหัวปลา Knowledge Vision คือส่วนที่เป็นเป้าหมาย วิสัยทัศน์ หรือทิศทางของการจัดการความรู้ ส่วนที่สอง ส่วนตัวปลา Knowledge Sharing คือส่วนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้เกิดการหมุนเวียนความรู้ ยกระดับความรู้ และเกิดนวัตกรรม ส่วนสุดท้าย ส่วนหางปลา Knowledge Asset คือส่วนของคลังความรู้หรือขุมความรู้ ที่ได้จากการเก็บสะสมเกร็ดความรู้ที่ได้จากกระบวนการการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ค่ะ องค์ประกอบการจัดการความรู้ การจัดการความรู้จะสำเร็จได้นั้นเกิดจากการผสมผสานการทำงานระหว่างคน กระบวนการและเทคโนโลยีเป็นตัวเชื่อมโยง ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ จำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบค่ะ ด้านคน กลยุทธ์หลักที่ธุรกิจใช้สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันในศตวรรษนี้ มุ่งที่ความสามารถของคนในองค์กร ที่จะสร้างนวัตกรรมและมีความคล่องตัวที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ตามสภาพการ การพัฒนาคนในองค์กรจึงมีความสำคัญเป็นอันดับแรก การจัดการความรู้เป็นกลยุทธ์กระบวนการและเทคโนโลยีที่ใช้ในองค์กร เพื่อแสวงหา สร้าง จัดการแลกเปลี่ยนและทำให้ความรู้ที่ต้องการได้รับผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่องค์กรต้องการค่ะ ด้านกระบวนการ กระบวนการของการจัดการความรู้ประกอบด้วยแนวทางและขั้นตอนของการจัดการความรู้ โดยต้องระบุประเภทของสารสนเทศที่ต้องการ ทั้งจากแหล่งข้อมูลภายในและภายนอก เป็นการแยกแยะว่าความรู้ชนิดใดที่ควรนำเอามาใช้ในองค์กร แล้วความรู้นั้นนำมากำหนดโครงสร้างรูปแบบและตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนที่จะนำมาผลิตเผยแพร่ โดยการบริหารกระบวนการนั้นจะต้องเข้าใจวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนขององค์กร ว่าต้องการให้บรรลุเป้าหมายอะไร ด้านเทคโนโลยี การจัดการความรู้มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของความรู้ในองค์กร ให้เป็นความรู้ที่เกิดประโยชน์ต่อบุคคล ในเวลาและรูปแบบที่บุคคลต้องการเรียกว่า ระบบบริหารความรู้ การแสวงหาความก้าวหน้าและพัฒนาวิชาชีพครู มีด้วยกัน หก ขั้น หนึ่ง เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ผู้ใดที่ได้รับบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครู ให้เตรียมพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย สอง ปี การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับวิชาชีพครูตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด สอง การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ การทำผลงานทางวิชาการเพื่อขอรับการประเมินในการกำหนดการแต่งตั้ง และเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครู เป็นสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีความมุ่งหวังและเป้าประสงค์ที่ให้บรรดาข้าราชการครูได้พัฒนาตนเอง โดยใช้พื้นฐานการพัฒนาดังกล่าว จากงานประจำในฐานะครูผู้สอน ในรายวิชาที่ตัวเองรับผิดชอบ หรือผู้บริหารในสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งวิทยาฐานะของข้าราชการครูในปัจจุบันเริ่มจากครูผู้ช่วย ครูชำนาญการ ครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญ และครูเชี่ยวชาญพิเศษค่ะ สาม การเปลี่ยนตำแหน่งและสายงาน ทางเลือกความก้าวหน้าของสายงานข้าราชการครูมี สาม สายงาน หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา สอง ผู้บริหารการศึกษา สาม นิเทศการศึกษา ข้อที่สี่ การศึกษาต่อ หนึ่ง การศึกษาต่อในประเทศ และ สอง การศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ ข้อที่ห้า การฝึกอบรม การดูงาน และการปฏิบัติการวิจัย การฝึกอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความชำนาญ ประสบการณ์ด้วยการเรียนรู้หรือทำการวิจัยตามหลักสูตรของการฝึกอบรมหรือการสัมมนา โดยมิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งปริญญาหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพที่กพรับรอง ข้อที่หก การเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเลื่อนเงินเดือนปีละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เป็นการเลื่อนเงินเดือนสำหรับการปฏิบัติราชการในครึ่งปีแรก คือ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยให้เลื่อนในวันที่ หนึ่ง เมษายนของปีที่ได้เลื่อน ครั้งที่สอง เป็นการเลื่อนเงินเดือนสำหรับการปฏิบัติราชการในครึ่งปีหลัง หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ กันยายน โดยให้เลื่อนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของปีถัดไปค่ะ วิธีการแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาตนและความก้าวหน้าในวิชาชีพครูของครูอัตราจ้าง หนึ่ง ยื่นคำร้องขอมีใบอนุญาตปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูต่อคุรุสภา สอง พัฒนาตนเองให้มีวุฒิการศึกษาทางศึกษาศาสตร์หรือใบประกอบวิชาชีพครู คือจะต้องศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโททางศึกษาศาสตร์ หรือศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูที่คุรุสภารับรอง สาม สอบบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สอบบรรจุแต่งตั้งรอบทั่วไป หรือสอบบรรจุแต่งตั้งในกรณีที่มีความจำเป็น